มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็เป็นเรื่องที่สะท้อนละค่ะเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการค้ามนุษย์ข้ามชาติมันยังคงมีอยู่นะคะเพราะว่าทางด้านของคุณปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีได้รับการร้องขอจากครอบครัวของหญิงไทยสามคนนะคะถูกหลอกไปค้าประเวณีที่เมียนมาค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะแต่มันยังสะท้อนว่าปัญหาเหล่านี้ยังคงเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการถูกหลอกว่าให้ไปทำงาน
ครับ
สุดท้ายถูกนำไปค้าประเวณีนะคะนี่เป็นภาพบรรยากาศที่คุณปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีค่ะประสานให้ความช่วยเหลือผู้หญิงสามคนนะคะอายุ
ค่ะ
ยี่สิบสอง ปี สามสิบห้า ปี สี่สิบเอ็ด ปีที่ทางครอบครัวเนี่ยมีการร้องขอให้ช่วยเหลือหลังจากที่ถูกหลอกไปค้าประเวณีที่ประเทศเมียนมาเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งหลังจากที่เดินทางกลับมาถึงก็มีการเข้าพบคุณปวีณาที่มูลนิธิค่ะแล้วพวกเธอทั้งสามคนก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่รออยู่ที่เมืองป๊อกในเมียนมากลัวมากๆเลยค่ะกลัวว่าขบวนการค้ามนุษย์จะมานำตัวพวกเธอเนี่ยกลับไปปรากฏพากันหนีนะคะแล้วไปถูกรถรับจ้าง จับตัวไปขังเอาไว้ที่กระท่อมปลายนาอีก
โอ้โ
อ้าว
เหมือนหนีเสือปะจระเข้
ฮ
ครับ
ค่ะ
แล้วตอนที่ถูกนำไปขังเอาไว้ที่กระท่อมปลายนาถูกซ้อมถูกทำร้ายร่างกายถูกเรียกค่าไถ่สุดท้ายชวนกันหนีเข้าป่าค่ะ ไปเจอคุณครูบนดอย
ครับ
คุณครูพาไปแจ้งความกับตำรวจก็ถูกดำเนินคดีข้อหาหลบหนีเข้าเมืองไปนะคะ
ครับ
ถูกคุมขังอยู่ประมาณสามเดือนกว่าที่จะได้รับการปล่อยตัวแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือกลับมาทางด่านพรมแดนไทยเมียนมาที่จังหวัดเชียงรายซึ่งตอนนี้นะคะทั้งสามคนจะต้องเข้าสู่กระบวนการคัดแยกเหยื่อขบวนการค้ามนุษย์ซึ่งทางมูลนิธิปวีณาจะมีการประสานทางบิ๊กโจ๊กนะคะหรือว่าท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสอบสวนติดตามขยายผลจับกุมขบวนการค้ามนุษย์ต่อไปค่ะ
ครับ
ในเรื่องของการค้ามนุษย์ การ การละเมิดทางสิทธิมนุษยชนเนี่ย นะงั้นอยากที่จะให้ทำงานอย่างจริงจัง นะไม่ใช่ว่าต้องเกรงอกเกรงใจใครต่อใครนะนี่บอกตามตรงว่า ปัญหาเนี่ยมันมีมานานแล้ว อยากให้แก้ไข
นี่แหละค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นอุทาหรณ์จริงๆสำหรับเรื่องนี้ใครที่อยากจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะ
ครับ
อาจจะถูกชักชวนหรือว่าไปเจอข้อมูลที่เผยแพร่เอาไว้ในอินเทอร์เน็ตแล้วสนใจยังไงตรวจสอบข้อมูลกันให้ดีๆก่อนนะคะตรวจสอบได้ที่กระทรวงแรงงานกระทรวงการต่างประเทศหรือว่าทางมูลนิธิมูลนิธิปวีณาก็บอกว่าตรวจสอบไปกับทางมูลนิธิได้นะ
ครับ
จะตรวจสอบข้อมูลให้จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์แบบนี้หรือ การที่ถูกหลอกไปทำงานเป็นพวกมิจฉาชีพ
ครับ
ค่ะ
แก๊งคอลเซ็นตง
ครับ
อืม
เซ็นเตอร์แบบนี้ค่ะ มันก็ใช้วิธีการหลอกแบบนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรวจสอบข้อมูลให้ดีๆก่อน อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆ แม้ว่าข้อมูลนั้นเนี่ยจะถูกเผยแพร่เอาไว้ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีการนำเอารูปพ่องรูปภาพหรือว่าเครื่องหมายของหน่วยงานมาใช้เพราะเดี๋ยวนี้เครื่องหมายเอ่ยหรือว่าหน้าคนเอ่ยที่เรารู้สึกว่าเอ้ยคนนี้น่าจะเชื่อถือได้
ครับ ครับ
ถูกนำมาใช้แล้วก็ เป็นขบวนการในการหลอกแบบนี้เยอะมากเลยนะ
ค่ะ
ตรวจสอบให้ดีๆก่อนนะคะ
จริงๆ ผ่านกระทรวงแรงงานดีสุดนะครับ
ค่ะ
ใช
เพราะว่าเราไปทำงานที่ต่างประเทศถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
่
ก็จะได้รับความคุ้มครองช่วยเหลือเต็มที่นะ กลับมามีเงินชดชงชดเชยอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ อ่ะเหมือนที่กลับมาจากอิสราเอลแบบนี้นะ
อาใช่แต่ถ้าเราแอบ
ค่ะ
ๆ ไปเนี่ยกลับมาสูญเปล่า
ค่ะ
ใช่
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ